ข้อที่ สิบสี่ นะคะ ตึกสองหลังตั้งอยู่ห่างกัน หกสิบ ฟุต โดยตึกที่เตี้ยกว่าสูง สี่สิบ ฟุต และมุม เอ บี ซี มีขนาด สี่สิบ องศาดังรูป จงหาความสูงของตึกที่สูงกว่า โจทย์ข้อนี้เราก็จะทำการหา เอ ซี นะคะ แล้วก็บวกด้วย สี่สิบ ฟุตนะคะ ก็จะได้ความสูงของตึกที่สูงกว่านะคะ จากโจทย์นะคะ เราก็จะได้รูป จากรูปนะคะ เราก็จะได้ แทน สี่สิบ องศาเท่ากับ เอ ซี ส่วนด้วย หกสิบ นะคะ เพราะนั้น เอ ซี ก็จะเท่ากับ หกสิบ แทน สี่สิบ องศา ก็จะประมาณ หกสิบ คูณด้วย ศูนย์จุดแปดสามเก้าหนึ่ง ประมาณ ห้าสิบจุดสามสี่หกศูนย์ ดังนั้น ความสูงของตึกที่สูงกว่า ก็จะเท่ากับ สี่สิบ บวก ห้าสิบจุดสามสี่หกศูนย์ ก็จะเท่ากับ เก้าสิบจุดสามสี่หกศูนย์ ฟุต